น้ำเล่นขี้ต้มมาของหันนี่ เห็นบ่ ปานลูกเป็ด
มาเอาหญ้านะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกับเราที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใจบุญนะคะ แม่เพ็ญนะคะ มารับหญ้านะคะ เป็น
กินนารีอัน
หญ้ากินนี่นะคะ แล้วก็ต้นข้าวโพดนะคะ ขอบพระคุณแม่เพ็ญนะคะ หญ้า 50 มัดนะคะ แล้วก็มีต้นข้าวโพดด้วยนะคะ 50 มัด ทั้งหมด 100 มัดนะคะ ขอบพระคุณแม่เพ็ญนะคะ ที่เมตตาอ้วนแล้วก็ครอบครัวนะคะ มารับที่บ้านพี่จิเลินนะคะ จิเลินอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
ไปดูจิเลินเลยวะ
จิเลินอยู่ฝั่งโน้น อันนี้แม่แก้วตานะคะ จิเลินอยู่ฝั่งโน้นนะคะ พี่จิเลิน <laughs> มารับที่บ้านพี่จิเลินนะคะ บ้านก็กำลังสร้างนะคะ ไกลแล้ว
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย
จ้าเร็ว จ้าก่อน
จ้าหน่อยเร็ว เฮ้ย ขอบคุณค่ะ แก้วตา
<laughs> แก้วตา ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว จ้าเร็ว จ้าหน่อย
จ้าหน่อย ขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณค่ะ คนที่สองเลย ขอบคุณค่ะ เฮ้ย
มันมีของ มันมีของรอติ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> จ้าเร็ว เอาจ้าเร็ว จ้าหน่อย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ เฮ้ย
เอ้ย เสียงนะคะ <laughs> ถ้าเป็นนางงามคุณน้านะคะ ป่านนี้อ้าปากรอแล้วนะคะ พี่เจริญอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เพิ่งเห็นนะคะ ดูจากทางหน้าจอก็ตัวใหญ่นะคะ ดูจริงๆ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ อ้วนใกล้เคียงแล้ว โอ้ยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ อยู่แล้วนะคะ แม่แก้วตานะคะ ค่ะ ขอบคุณแม่เพ็ญนะคะ
ขอบคุณแม่เพ็ญมากๆ นะคะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ที่เมตตานะคะ เมตตาอ้วนนะคะ เมตตาพี่เจริญนะคะ เมตตาหลายๆ เชือกเลยนะคะ ขอบคุณแม่เพ็ญนะคะ แม่พระนะคะ แม่พระของหลายๆ เชือกนะคะ ควาญน้อยมาด้วยนะคะ
ตัวเล็กครับ ตัวเล็ก
<laughs> ไปไหนไปด้วย
หมดหลายๆ ตัวอยู่
ไว้แต่เคยอยู่เฮือน
จีเลนอยู่นู่นนะคะ <laughs> อันนี้เมียแก้วตานะคะ ขอบคุณแม่เป็นนะคะ
จำเราด้วยใช่ไหม
ที่เมตตานะคะเมตตาอ้วนแล้วก็ครอบครัวนะคะ
สร้างจับผู้เดียวนะตะกี้แต่เป็นเวลามันนี่มันเนี่ยแล้วมัน
ยานะคะ 100มัดนะคะ
ปากนะมันเป่า
มารับแล้วนะคะ ที่บ้านพี่จิเลนขอบคุณแม่เพนค่ะ
เป่าบ่ได้เมียว่าเป่าได้เป่าบ่ได้แต่สิเว้าผู้เดียว ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะพอๆกัน กินแนวนี้มื้อกินแนวนั้นมื้อกินแนวนั้นซับกันไปเรื่อยๆจนสร้างมัน อ้วนแล้วเนาะจนมาสร้างมันสมบูรณ์
พี่จิเลนนะคะ อ้วน โตจะเท่าพี่จิเลนแล้วนะคะ พี่จิเลน3 ปีนะคะ3 ปีกว่านะคะ อ้วน1 ปี 10 เดือนนะคะ
เราว่าเรา
<laughs> อ้วนตัวใหญ่มากนะคะ
มา
ช้างจากไหนร้องเนาะนะคะ อ้วนจะโตทันพี่จิเลนแล้วนะคะ
นายเพิ่นให้ กลับมาช่วง กลางเดือนอันนี้แล้วก็ กลับไปตอน ท้ายๆเดือน ไอ้ มีนาเราก็จะมาแล้วว่า ถ้าบ่ซั้นเราก็รอพุ่นแหละพฤษภาพุ่นเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นบอกอยู่มื้อคืน ก็สามคำแบบอันนี้ เดี๋ยวเลยมึงจะเอาปูนอนบ่นั่น
<laughs>
ไอ้น้ำป่นเป็นมดคลุกเอาไปคลุกกับหัวอาหารเวลานั้นอัดหัวเป็นหัวอาหารหมด
อันนี้เป็นต้นข้าวโพดนะคะ แม่แก้วตานะคะ ชอบนะคะ
อันนี้นี่เขาพากันเฮ็ดเจียวตั้งแต่
หญ้าอ่อนๆ
ตีหนึ่ง ถ้าผู้ใดสั่งจังซี่เขาก็ อันนี้ตั้งแต่ตีหนึ่งเขาบอกอยู่ตัวว่าถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดสั่งเขาก็มีรถรับส่งอยู่ ค่ารถนั่น1,500หรือ1,700
การลดมากนะ
แม่นค่าเขาเอาค่าน้ำมันแหม
<laughs> แป๊บเดียวนะคะ หมดไปกี่มัดแล้ว <laughs> หมดไปกี่มัดแล้วเนาะนะคะ
แต่ว่า ให้กินซะแท้เนาะมันบ่พอข้าวหรอก
ถ้าให้กินจริงๆแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวแค่นั้น
อันนี้ แบบว่าเฮาให้มันกินผสมกับอันนั้นอันนี้แน่ประมาณ
ต้นข้าวโพดนะคะนี่เป็นข้าวโพดนะคะอ่อนๆชอบนะคะ ชอบมาก ขอบพระคุณแม่เพนนะคะ ที่เมตตาอ้วนนะคะ เมตตาพี่จิรินนะคะ ติดตามน้องได้นะคะ ที่ช่อง พลายจิรินนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ